Sport X-Ray.
สนับสนุนโดย mthai.com คลึกคลื้นทุกวินาที อัปเดตทุกลมหายใจ
เย
กลับมาแล้วกับ Sport X-Ray ในช่วงที่ 2
้ ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ทีนี้มาถึงเวลาขยี้ข่าวเด็ดกันนะ
ขยี้นี่
เอาเปลี่ยนท่าแล้ว
ฮะ
อืม
เปลี่ยนท่าแล้วเปลี่ยนท่าแล้ว
ฮะ
เป็นอย่างนี้แล้วเหรอแต่ก่อนจะมาขยี้เนี่ยต้องบอกประเด็น SMS โหวตกันหน่อยครับ
สักผ้าแล้ว ครับพี่
ค่ะ
ค่ะ
แมนนี่ปาเกียววันพรุ่งนี้คุณคิดว่าจะชนะน็อกได้หรือไม่
อืม
ถ้าคิดว่าได้พิมพ์ Z1 นะครับ
Z1
Z1
ไม่ได้ Z2 แล้วส่งมา
Z2
ค่ะ
ที่ 4825501 ได้เลยครับ
1
อืม
แจกบัตรเติมเงิน 500 บาท 10 รางวัลด้วยกันนะจ๊ะ
ค่ะ
รีบๆนิดนึงก่อนที่จะชกในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
ต้องรีบแล้ว ใช
อื่ม
รวมถึง SMS ประจำวันนี้ด้วยนิดนึงสาวๆ
ค่ะ
อืมคุณคิดว่าเชลซีหรือแมนยูใครจะคว้าแชมป์นะ
ประเด็น ใครจะชนะใช่
ใครจะชนะ
เชลซีอยู่แล้ว
ในวันพรุ่งนี้ใช่
ใน
ใน
ไหมเช
วันพรุ่ง
ใช่เชลซีอยู่
ลซีนะเชลซีนะ
นี้
แล้ว
เชลซีเชลซี
อะไรอ่ะ
อ่ะพี่ก็พี่เชียร์เชลซีไง
ไม่ได้เชลซีเชลซี
อะไรอ่ะ
ของทีมไม่เป็นไร
เราเชียร์แมนยูนะพี่ตูนเนาะ
ใช่ใช่ไอเนี่ยไม่ได้เชียร์เชลซีด้วยไอนี่เชียร์ผู้หญิงอย่างเดียวเลย
ไอ้ผมเชลซีผมเช
เข้าข้างน้องทิพย์
เชลซ
ลซี
อย่างเดียว
ี
ส่งมาพูดคุยกันได้ที่
เลย
ค่ะ
4825555 ค่ะ
5555
ใช่แล้วล่ะครับนั่นแหละฮะก็เป็น SMS ของเราทั้งการโหวตแล้วก็การแสดงความคิดเห็น
ค่ะ
ครับผม
กันรวมถึงข้อความอื่นๆก็ส่งมาคุยกันได้55เหมือนเดิมนี่
ค่ะ
ค่ะ
เชลซีแพ้55เห็นไหมส่งมา
น่าเห็นเปล่า 55
มีรสนิยมดีมากขอให้
ไม่แพ้
พี่ๆรายการ Sport X-Ray มีความสุขเฮงเฮง
Sport X-Ray มีความสุขเฮงเฮงทุก
เฮงๆรวย
เฮงทุกคนนะคะจากถั่วน้อยขอบคุณนะครับผม
คนนะคะถั่วน้อย ค่ะ
มาขยี้กันเลยดีกว่าคุณต่อ
อืม
ครับพี่
ครับ เรื่องนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมากับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกของ
ค่ะ
ๆค่ะ
บาร์ซ่ากับมาดริด
ใช่พี่
อืม
อ่า
นัดนั้นสรุปตอนจบท้ายเกมก็คือบาร์ซ่าชนะไป 2-0
มาดริดชนะ 2-0พี่
ค่ะ
เฮ้ยบาร์ซ่าชนะ
เออใช่บาร์ซ่าชนะ 2-0ได้
บาร์ซ่าชนะ 2-0 แต่มันไม่ยอมจบตามเกมสำหรับผู้จัดการทีมของเรอัลมาดริดอย่าง
ค่ะ
เขาเรียกว่า
โชเซ่มูรินโญ่
อืม
กุนซือไร้เพื่อนปากนี้จัดเลย
ผมชอบฉายานี้มาก
ไม่มีใครครบแล้วพี่
กุนซือไร้เพื่อน
กุนซือไร้เพื่อน
จริงเหรอเขาไม่มีใครครบแล้วเหรอน่าสงสาร
ใช่คือแบบ กุนซืออะไรทั่วโลกเลยก็แบบว่าไอ้คนเนี้ยปากมอมพูด
บอย
อืม
แรงใช่บอยคอต
คอตอ่ะ เพราะว่าแบบ
โอ้เขาอาจจะเป็นคนสันโดษอยากอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าทีมตัวเองแพ้เนี่ยก็จะก่นด่าเขาไปทั่วว่าแบบเฮ้ย
อ่า ผมเจ๋งอย่างงู้นอย่างนี้
เออ
ไม่ยุติธรรมบ้าง
ใช่
เหมือนเป็นคนที่ไม่ยอมรับความจริง
ถูกกลั่นแกล้งบ้าง
อ่า
อะไรเลย
แต่ถ้าทีมตัวเองชนะนี่ก็จะโอ้โห
โอ้
เออ
คุยโอจองหองพองขนกันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่
อืม
ซึ่งนัดนั้นเนี่ยโชเซ่มูรินโญ่ไปพูด
ค่ะ
ค่ะ
ว่าทีมไหนเจอกับบาร์ซ่าพวกเขาก็ไม่มีทางชนะหรอกเพราะผมรู้
อืม
อ่า
ว่ามันเป็นอำนาจของประธานสหพันธ์ฟุตบอลสเปนชื่อว่าอังเคลบียาไม่รู้ว่าเป็นเรื่องภายในยูฟ่าหรือว่ายูนิเซฟ
ค่ะ
ยูนิเซฟ
หรืออะไรหรือเปล่า
โอ้
มีเส้นมีสายอะไรกันก็เลยแบบช่วย
ใช่ต้องเกริ่น
อ่า
ผลักดันให้
ก่อนว่าบาร์เซโลนาเนี่ยที่สปอนเซอร์นอกเขาจะเป็นยูนิเซฟ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คือเงินที่ได้มาจากสโมสรเนี่ยเขาให้องค์กรหมดเลย
อืม
นึกออกป่ะเหมือนก็แบบเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าการกุศลหรือ
การกุศลน่ะ
อ่า
เปล่าคุณแบบกรรมการอย่างปี
อ่า
2005 อย่างเงี้ยก็เข้าชิงได้เพราะอะไรก็กรรมการก็นั้นๆก็ไม่มีความแฟร์เลย
ค่ะ
แต่ผม
2009 อีก
อย่างที่คุณบอกผมนับถือบาซ่าอย่างหนึ่งนะตรงที่
ครับพี่
ค่ะ
แบบเนี่ยพระชื่อที่หน้าอกเนี่ยเป็นยูนิเซฟอย่างคนอื่นก็จะเป็นชื่อสินค้า
อืม ใช่
อ่า
เป็นผลิตภัณฑ์ใดๆเป็นเรื่องธุรกิจแต่บาซ่าคือแม้จะเป็นทีมยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ก็ยังมอบรายได้ให้กับการกุศล
อืมเขาทำบุญน่ะ
ยูนิเซฟครับ
หมดเลย
เออ
อืม
ช่วยเด็กช่วยเด็ก
อย่างน้อยก็ถือว่าเจตนาดีแต่นอกในจะเป็นยังไงเราไม่รู้หรอก
อืม แล้ว แล้วพี่ตูนคิดไงว่าที่มูโดนแบน5 นัด
อืมคิดไง
อ๋อสรุปผลก็คือมูรินโญ่โดนแบนไป5นัดด้วยกันนะครับจากการปากมอมครั้งนั้น
อ่าใช่ ปรับเงินอีก 50,000 ยูโร
อ่า
50,000 ยูโรนี่ประมาณเท่าไหร่อะ
โดนแบนด้วย
2 ล้านบาทครับ
ต่อ
โดนแบนด้วยอ่ะ
2 ล้านบาทเลยเหรอ
ใช่ใช่2
ใช่
ล้านบาท
คือ พี่มองว่ามูรินโญ่เป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนเชลซีละ
อ่ะ
ตั้งแต่ปีก่อนที่อยู่กับเชล
เออ
ค่ะ
ซีของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเชลซีแพ้ทีมไหนก็แขวะทีมอื่น
ใช่
กำลัง
แพ้แมน
คือแบบ
จะบอกว่าเขาขี้พานใช่ไหม
ยู แพ้ลิเวอร์พูลคือเป็นคนแบบแพ้แล้วผ่านไอซ์แลนด์ยูมาก
เออใช่
มาเป็นเพลงเลยทีเดียว
นะครับ โกรธเขาเสมอเกลียดเธอที่ทิ้ง
คือแบบไม่ถูกใจอะไรหน่อยก็ออกกับสื่อไปว่านู่นว่านี่ตินู่นตินี่
ค่ะ
อืม
ใช่ใช่
ว่าไม่มีความชอบธรรมกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบคุณก็แพ้ก็เป็นฟุตบอลใช่ไหมมันแพ้ได้อยู่แล้ว
อืม
ใช่มันก็ต้องมีแพ้มีชนะ
แล้วคุณลองดู
ใช่เป็น
อะนะ
ถ้าหลายคนดูเกมในนัดนั้นนะครับสู้ไม่ได้
ธรรมดา
ใช่
จริงๆมาดริดไม่ว่าจะนัดแบบนัดเหย้านัดเยือนสู้บาซ่าไม่ได้เลย
สู้ไม่ได้เลย เปอร์เซ็นต์ การครองบอล70-30อะพี่
โหคุณดูแบบบา
โอ้
ขาดเลย
ซ่าเล่นได้เทพมากขนาดนั้นถ้าจะเป็นทีมมนุษย์ต่างดาวอยู่แล้วจะเอาอะไรมาสู้
อืม
เก่งเกินคนอะพี่
แมนยูนี่ยังกังวลอยู่เลยว่าจะเอาอะไรไปสู้ได้ในนัดชิง
เนอะ
ใช่
ปลายเดือนนี้เนี่ย
ครับ
ดังนั้นผมมองว่าแบบมูรินโญ่ผ่านคุณคิดว่าไง
ผมก็ แต่ถ้าเอาพูดจริงๆนะ คือมูรินโญ่ก็เป็นอาจารย์อยู่แล้วแต่ถ้าพูดดูกันลึกๆจริงๆการตัดสินผู้กำกับกรรมการการเรียกมาตัดสิน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เนี่ย
ครับ
เออ
มันก็น่าสงสัยเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
เพราะหลายๆแมตช์นะกรรมการคนเนี้ยตัดสินให้บาซ่าแล้วบาซ่าไม่เคยแพ้เลยเกมใหญ่ๆอะไรเงี้ยเขาจะได้
อ๋อเหรอ
เขาอาจจะเก่งเก่งอยู่แล้วอะไร
ตัดสิน ในเกมสำคัญ
เขาอาจจะ
อย่างเงี้ยเออ
แล้วมัน
เห็นอย่างนั้นเขาเลยตัดสินแบบ
จะมีแบบ ลูกแบบลูก
เธอเข้าข้างเขาสัก
นั้น
ปัญหา
คนสิครับผม
ไม่
ลูก
มันจะได้
ไม่
ปัญหานู่นนี่
โต้เถียงกัน
ไม่ใช่หนูมองตามรูปความจริง
นะ
อ๋อเราว่าไปตามเนื้อผ้า
ไง เอ อ
ก็ต้องดูกันไป
โดนลุมแล้วคุณอ่ะโดน
ดูว่านัด
โดน
ลุมแล้ว
ชิงใครจะตัดสิน
ลุมแล้ว เออ
ดูว่า
สมมุติ
อาจจะเป็นคน
ตัดสิน
ว่า
เดิม
ยังเป็นกรรมการชุดเดิมอยู่
อ่ะไม่แน่
เออ
ผมก็จะออกมาเข้าข้างมูรินโญ่
โอ้ยแม่ไม่
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
ยอมอีก
เข้าข้างกันดีกว่า
มันยุติธรรมนะ
โอ้
อะไรอย่าง
ไม่
ใช่
นี้
แฟร์นี่
ป่ะก็ต้องรอลุ้นดูพี่ว่า
ใช่
ยังไงว่านัดชิงเนี่ย
เออ
คือ
อืม
บาซ่าจะได้กรรมการคนไหนเอา
ครับความ
ค่ะ
งี้ดีกว่า
ยุติธรรมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายที่ชนะหรือแพ้จะมองว่ามันยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรม
อ่ะแล้วแต่มุมมองแล้วแต่
ใช
อืม
มุมมอ่ง
นั่นแหละฮะก็เรื่องนี้ก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ว่าคุณคิดว่ามูรินโญ่ผ่านหรือว่าเฮ้ยเรื่องที่พูดเนี่ยมันมีมูลเพราะคนชอบ
ครับ
อืม
มูรินโญ่ก็เยอะถามส่วนตัวผมผมก็ชอบ character เขานะเขาอารมณ์เหมือนแบบว่า
อ่ะใช่โดดเด่นดูโดดเด่นดี
เขาเหมือนเลยาใช่ไหม
ไม่ใช่
ฮะ
พี่วีน
เออเนอะ
หมายถึงเขาชอบ
เออพี่วีนใช่ใช่
ปากจัดนะ
แย่งสามีเขาบ้านน่ะเหรอ
ไม่ใช่
มูรินโญ่
ปากจัดอยู่นะ
อันไม่เกี่ยว
โอ
เออขี้วีน
้ แต่เขาก็แบบคือเป็นคนเก่งจริงแต่
อืม
ค่ะ
เรื่องนิสัยใจคอก็คนละเรื่องกันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ส่งมาคุยกันได้ที่ 482 555 นะครับเดี๋ยว
อืมอ่าน SMS
เอามาอ่าน
ขอทัก
ก่อน
SMS
SMS นิดนึงก่อนไปเบรกนะฮะ
ค่ะ
ทักทายตุนซ่าน้องสาวสุด
น้องสาวสุด
จาก
สวยจาก
สวย
อุ้มนะครับเอาละ
อุ้มค่ะ
อ่า
ฮะทักทายพวกเรากันมาได้นะครับผม
อืม ส่งรูปมาก็ได้
นี่นะ
เฮ้ยหน้าตาดีนะเนี่ย
4825553 นี่น่ารักนะ
ชื่ออะไรอะคนนี้
อืม
โอ้โห
แต่ขอเบอร์ละสิ
ไม่ใช่อยากรู้จะได้ทักทายถูก
อ๋อ
อะไรตุนซ่าส่งมาเยอะมากน่ารักมากนะครับ
อืม
มีอีกไหมมีอีกไหม
เช
เชลซี
เชลซีแพ้โอ้นี่ข้อความเดิมส่งมาแล้วนะ
ลซีแพ้ฮ่าฮ่าอืม
ไม่แพ้หรอก
ฮะเดี๋ยวไป เบรกกันแป๊บนึงดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาเขาจะมีการจัดอันดับ 10 ไฟของแมนนี่ปา
ปากเกี่ยว
ปากเกียวใช
เกียว
ค่ะ
ซึ่งเคยช่นะน็อกมาจะมีนัดไหนบ้างเดี๋ยวไปทบทวนความ
ครับผม
ใช่พลาดไม่ได้เลย
ทรงจำกัน สักครู่เดียวกับ
ค่ะ
ค่ะ
Sport X-Ray เดี๋ยวกลับมาครับ
Sports X-Ray.